เฮ้ฮัชชา
อุ้ยเสียงนี้
รุ่งฟ้ากฤษดาบารมีแสดงแล้วจ้า ลิเกแสดงแล้วแม่จ้า
ลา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 
ลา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  เฮ้ย แม่งจะเลิกว่อแข่งมาอีกรอบไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้เมื่อกี้ขึ้นมานึกว่าเสียงน้ำไหมอ่ะ
โอ้โห
ไอเราก็ต้องร้องตามน้ำไหมหนูจะร้องอย่างนี้สิลูกพ่อเสียทรงหมด
แล้วออกเลย
เราก็นึก นึกว่าเสียงน้ำไหม
เอาเถอะมึงทำเขาไปเยอะเดี๋ยววันใดวันหนึ่งมึงโดนมั่งอย่าว่าเขานะ เดี๋ยวพวกกูจะรวมตัวกัน
โอ้ยเข้าไปข้างในก็ได้แล้วมาเดินทำไมเลย หนูกลัวแล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวลูก
หนูกลัวโดนเอาคืน
นี่มาแล้ว
ฮารักแลน้องเอ้ย น้องน้องน่ารัก
เฮ้ยนั่นน่ะ
เอ้ย
สวยแลน้องเอ้ย
เอ้ย
น้องจ้าน้องจ้า
เอ้ยเอ้ย
สวยแลน้องเอ้ย
เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย
แม่ แม่มา
อะไรเมื่อกี้ใครล้อเลียน
ปี
กิ๊บ
ใคร
กิ๊บ
เอากิฟเหรอเมื่อกี้คุณหลับไปแล้วเนี่ยใครเฮฮาชา
ไม่ใช่ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
โอ้ยเอาแล้ว โอ้
เอาอย่างนี้ถ้ามึงเฮฮาชาเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลย
น้ำไหม
เฮฮาชา
เรียบร้อยนี่ เนี่ยเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย
แล้วคีย์เดียวกันเลยเฮ้ย
แม่แล้วเขาแต่งหน้าเกี้ยวฉากแรกทันปะเนี่ย
จำได้ทุกคนเลยอะ
จำได้ทุกคน
เก่งมาก
จำได้ทุกคนแต่เธออยู่ในใจ
และจำจำตอนเราจำตอนเราอ้วกวันปีใหม่ได้ไหม
ไม่เป็นไรอย่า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 พอจัดการให้พอจัดการให้
เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
ทีเนี้ยมึงเชื่อเข้าหลังลงไปไม่กล้ามองหน้าใคร
ยังเหลือใครอีกไหมน่ะที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ
ที่หนูนั่งอยู่ในรถนี่หนูจดจำทุกน้ำเสียงทุกอิริยาบถเลย
ช่วยหนูฟังกับทุกคนนะนะใครออกมาร้องเลยนะ
เออ
จำได้หมดเลย
จำได้หมด
คิดว่าไม่ได้เอ้า
ว่างเลยไง
อะไร มึงจะอะไรกูอีกล่ะ
อะไร
ขับส่งสี
ดีไง
อุ้ยอุ้ยเสียงใครอ่ะ
เพลงหนูเอง
เพลงหนูนี่
แต่ว่ามีคนร้องเรียนหนู
หนูจะเก็บลิขสิทธิ์หรือเปล่า
คนนี้เก็บไม่ได้หนูจำเสียงได้ คอยดูเถอะคอยดู
เอาแหละดำดง
ผมกว่าจะเอาเวลาได้หมดโลงไปแล้ว
เอาให้หมดไปเลย เหลือใครอีกอะ
อ่าลิเกเล่นเล่นเล่นเลิกเลิกเว้ยกูจะเก็บไปทีไปนครสวรรค์เลิกเลิกเว้ย